สวัสดีครับวันนี้ก็มานะครับ ดูตกลงกับลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็คือ เราย้ายต้องย้ายไม้ต้นอินทรีย์นี้3ต้นนะครับ ออกนะครับ แล้วก็ ต้น มะเดื่อนะครับ แล้วก็ถมนะครับ ถมไว้ถมต้นไม้30 เซนนะครับพื้นที่ทั้งหมด2 งานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาวัดแล้วเราก็ปักหลักนะครับ แล้วเราก็จะสั่งรถ10 ล้อเอามาลงเลยครับ อาจจะต้องขุดก่อนนะครับเพราะมันต้องถม เดี๋ยวเราจะขุดไม้เนี่ยออกก่อนนะครับลูกค้าให้ตัดออกเลยเดี๋ยวแล้วเพราะเราขายไม้ด้วยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขุดเอาไปขายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกับลูกค้านะครับ ว่าเราจะขุดเอาไปขายเลยนะครับ แล้วต้นมะเดื่อตรงนี้อยู่ชายน้ำนะครับแล้วเราตัดทิ้งถมเสร็จแล้วเพราะว่าเขาลูกค้าเขาจะไม่ต้องการให้เอาขึ้นแล้วไงมันจะไม่ให้แบบถอนรากถอนโคนเลยว่างั้นเถอะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเราขุดออกเราก็ถมไปเลย พอขุดออกเดี๋ยวเราก็ถมไปเลยนะเราก็ ฟังไปฟังบ่อไปด้วยเลยตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นอีกแล้วนะคุณลูกค้าเพราะว่าเดี๋ยวผมจัดการให้นะแล้วก็เลยถามว่าต้นปีสองต้นนู้นเอาไหมต้นใหญ่นะออกไหมลูกค้าเขาบอกเอาไว้ก่อนนะครับก็เลยว่าโอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะ วัดที่นะครับทำการวัดที่แล้วเราก็จะ สั่งรถลงได้เลยนะครับอ๋อจบไปหนึ่งนะครับผม ถมที่นะครับส่งงานทำมะขามครับผม เฮงๆปังๆครับผมรับปีใหม่ครับ สวัสดีครับมาถึงแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่หน้างานแล้วนะครับนี่นะครับเมื่อกี้ทีมก็จะตัดเข้าไปดูก็ลงไปแล้วนะครับสี่ตัวนะครับก็คือ นี่ก็ลงแล้วทั้งหมด7 คันนะครับแล้วก็กำลังจะเอาไปใส่พอ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะลง ที่ทั้งหมดมัน 2 งานนะครับ น้ำ30 เซนนะครับตรงนี้เป็นชายน้ำนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่องไปที่น้ำนะครับ เพื่อว่าเดี๋ยวน้ำมันพังนะครับ เราก็จะเคลียร์ให้เป็นดิน ชิ้นลูกรังนะครับ เพื่อให้มันเป็นการแน่นที่สุดในการที่เราจะทำการก่อสร้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันพัดมาอาจจะทำให้แบบดินพังทลายได้นะครับตรงนี้เรา ลงมาตรงนี้แล้วนะครับ เราจะพรุ่งนี้เราจะมีการดำเนินการเอาออกนะครับตัดเราเอาต้นทิ้งนะครับเดี๋ยวมันจะปัดครับแล้วเราดินพรุ่งนี้เราก็จะเคลียร์ดงไปแม่น้ำเป็นตกลงไปนะครับต้นมะพร้าวออกนะครับต้นอินทรีย์3ต้นนะครับออก ทั้งหมดออกเลยนะครับต้นไม้เหลือแค่ว่าต้นปีบ2ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าพรุ่งนี้นะครับ ก็ ชมที่ส่งงานครับเดี๋ยว งานเราก็จะค่อยๆจะปลูกต้นไม้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะ ผมพรุ่งนี้เดี๋ยวเราอัด ถึงตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะอะไรค่อยว่ากันอีกทีครับ